อ้อย อ้อยเอ้ย อ้อย หัว ถ้าได้เบิร์ดทุนนี่ไหม ประตูเปิด ร้านก็ปิด บอย มิดซีรี โอ้ยแม่นสูนอนกินมากินเมืองข้างนอกสูเนาะ อ้อยเอ้ยอสมาประชุมหมู่หน่อยเด้อ โอ้ยเงือดทุ่มนี่แล้ว มากินข้าวกินน้ำบ่เหรอ
พ่อใหญ่ฮีโน่ บีไอสตาร์น้ำเจ้ายังเหลือบ่ อีพอเราอยากได้ จ้า จ้าจ้า โอ้ สองเท่าอันนี้บ่ทันตื่นอยู่ สิเที่ยงก็ได้นี่ ได้เวลาประชุมอสมแล้วได้เจอ้อยนอ เฮ็ดหยังอยู่วะ โอ๊ย แดดเทละ เจ๊อ้อย ไอ้บอย เจ๊อ้อย อู้ สวยปะนี่จนจะเที่ยงแล้วบ่ทันตื่น มึง ก็บ่ตื่นวะเบิก นี่ เจ๊อ้อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมันแกล้งเผลอสฝาเฮือนกระดกกระดอเทเดี๋ยวนี้แต่เสาแต่เสียว หูย มาเผลอจำปี
ก็มานำเจ้านี่ล่ะ
มานำหยังแต่เช้าแท้
เศร้าบ้านเจ้าบ่มันเที่ยงแล้วนี่
เที่ยงละติ
เออ
สมพ่อเนาะฟ้ายังเป็นสีเหลืองๆ
ไปได้เวลาไปประชุมแล้ว
ประชุม
เออ
ประชุมอสมติมือนี่
กับผู้ใหญ่บ้านประกาศมื้อเช้านี่บ่ได้ยินสันติ
โอ้สงสัยไม่ได้ยิน ไปซะไปไป
ไป
ไอ้บอย ไอ้บอย
เออ
ลงมาลงมาจำปีมานำค่อยไปประชุมแล้วนี่ลงมาเปิดร้านเร็วๆ
โอ้ย เดี๋ยว สิพากันไปใส่จำปีก็ส่งฟ้าวแท้
ไปประชุม
ประชุม
เออ
ค่อยไปประชุมอสมค่อย
ไป
ไปก่อนเด้อ
เดี๋ยว
ฮะ
พาเข้ามาค่อย
เอาไอ้บอยซีนค่อย
โอ้ยเนาะ ผีบ้าทั้งผัวทั้งเมียเนาะเจ้า เมียก็ใส่ผ้าขาวม้าผัวก็ใส่สิ้น อู้คือสิคักเนาะ
ไปเปลี่ยนสูท
ไปเปลี่ยนเร็วๆอุ้ยอายคนเจ้านี่ ซื้อแล้วเลยเดี๋ยวนี้ไปเร็วๆ
เดี๋ยว
ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆยังไม่ทันนี่
ตายตาย
ตายตายตาย
ฟ้าวกับฟ้าวบ่แล้วซ้ำ
โอ้ย ผัวกับผัวผีบ้า เมียกับเมียผีบ้า พ่อๆกันเอาโลด คือสิฟ้าเหลืองคักเนาะ